สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาเที่ยว สถานีรถไฟ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราไม่เคยมา ในรอบหลายปีมาก เคยมาแต่สมัยโบราณ สมัยเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว อันนี้เราก็มาครั้งแรก เขาสร้างใหม่เราก็ไม่เคยมาเนาะ มันคือย้อนแสงหรือเปล่าพี่น้องทำไมมันมืด อ่ะดูบรรยากาศทางรถ เอารถไฟกันแล้วกันหน้าค่อยมืดก็ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดแสงไม่ได้แสงไม่ได้ ฝั่งไหนมันจะชัด ฝั่งนี้ก็ไม่ชัดหน้าค่อยทำไมมันมืดอ่ะพี่น้อง หน้าค่อยมืดหน้าค่อยมืด มันก็ยังมืดอยู่ดีเนาะ แสงมันไม่ได้พี่น้อง เอาอย่างนี้ถึงจะได้เนาะ แสงมันไม่ได้หน้าค่อยมืด ไปชมสถานีรถไฟนะคะ มันมืดมันมืดหน้าค่อยมืด แสงไม่ได้เลยโอ้โทรศัพท์ค่อยแบตจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวได้เสียบแบตก่อนเสียบแบตก่อนพี่น้อง ท่าทางแบตจะหมดนะเนี่ย แบตอ่อนแบตอ่อน ขอบคุณค่ะ พาชมสถานีรถไฟ ค่อยเสียบแบตก่อนเด้อ ค่อยว่าแบตค่อยอ่อนนะเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ เสียบแบตกันเด้อพี่น้องรู้สึกว่าแบตมันจะอ่อน ขอบคุณนะคะ แบตค่อยขึ้นละ มันมืดอะ หน้าค่อยก็มืด เนาะ ขอบคุณค่ะสถานีรถไฟอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ขณะนี้ เราอยู่ที่สถานีรถไฟ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้อง แสงมันมาด้านนี้ใช่ไหม หน้าค่อยทำไมมืดจัง มองไม่เห็นเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นหน้าค่อยไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ วันนี้ก็พามาชมสถานีรถไฟ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ฝั่งนู้นก็สวยนะพี่น้อง ให้ดูฝั่งนู้นก็สวย ลมเย็นสบายพี่น้อง ปลอดโปร่งโล่งสบายลมเย็น <coughs> ไม่รู้ว่าฝนตกแล้วมันจะสาดหรือเปล่านะ มันก็คงจะสาดเนาะ <coughs> เข้ามารอรถไฟอยู่นะไม่รู้ รถไฟมีเที่ยวกี่โมง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ผู้คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เงียบสงบดี ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน สดชื่นแจ่มใสร่ำรวย ทำการสิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ <coughs> อากาศหนาวแล้วไอ อากาศร้อน ใส่เสื้อเยอะๆเรามาเราก็มาถอดเสื้อออกแล้วก็จะไอ เจอความเย็นเข้าไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ มีสี่ชานชาลาค่ะ 1 2 3 4 <coughs> โอ้ยพี่น้อง ไอละไอละ <coughs> จากเย็นมาร้อน มาปะทะความร้อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ดู รางรถไฟฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ